สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้ก็มาอัปเดตการซ้อมของทีมไทยของเรากันบ้างครับ ล่าสุดทางสมาคมก็ได้มีการเปิดเผยว่าสาวไทยได้มีการลงซ้อม 2 ชั่วโมง แล้วอย่างผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บในเกมที่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นแนนทัดดาวนึกแจ้ง ที่ได้รับบาดเจ็บขณะที่กำลังวอร์ม หรือว่าจะเป็นพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ที่ได้รับบาดเจ็บบริเวณเข่าขวาที่เดิมที่เคยเจ็บเมื่อครั้งก่อนครับ ล่าสุดทั้งสองคนก็ได้มีการมาสนามซ้อมกับทีมด้วย แต่ว่าน่าจะยังไม่ได้ลงซ้อมอะไรมากมายครับ อย่างแนนทัดดาวจากที่ดูในภาพก็คือยังไม่ได้กระโดดตบแบบเต็มๆครับ หรือว่าจะเป็นพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ที่ทางทีมงานหมอกายภาพก็ได้มีการดูแลอย่างใกล้ชิดครับข้างสนาม อย่างพู่เราก็อาจจะต้องลุ้นกันหนักนิดนึงครับ ว่าเธอจะได้ลงสนามหรือไม่ หรือเธออาจจะไม่ได้ลงก็ได้ครับ เพราะว่าหากลงก็อาจจะมีอาการร้าวไปถึงส่วนต่างๆได้เลย โค้ชอาจให้พักเพื่อความชัวร์ครับ ก็ต้องส่งกำลังใจให้สาวไทยของเราทุกคนครับ สู้ๆครับ